กูจะมายกน้ำหนักแค่สองโลครึ่งทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回り下がれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうよ何よ恋せよみんな。
ไงล่ะน้องชาย เฮ้นะใจรักในงานบริการ ขอเพียงลูกค้าต้องการแล้วพี่ก็พร้อมที่จะบริการให้โอ้ยระวังเกี่ยวกิ่งไม้นะเป็นห่วงเหลือเกิน ให้พี่เดินสะดวกเถอะไอ้สอง ขอร้องเลยอย่าเพิ่งแซว ใจแป้วอยู่ว่าจะเลี้ยวผิดเลี้ยวเข้าวัดเอาไปส่งหลวงพ่อคิดว่ายอดเจดีย์ ตั้งสติก่อน
哎呀，我的天哪！
รอมานานแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปสักที ในเมืองก็อย่างนี้เมื่อไหร่จะไฟเขียว เดี๋ยวพี่ต้องติดกับเขาด้วยเหรอครับ งบน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด ลักษณะหมดไปกับตั๋วเครื่องบินแล้วไม่มีอะไรจะกินแล้วกู เอาแค่นี้พอ เสียบอ้าวเสียบการ์ refill อ้าวนี่ก็ชิวแล้วเกิน เสียบจึกได้จักอ่ะเสียบจักได้จึก แล้วถ้ากูเสียบลึกๆอ้าวเสียบจึกจึกอ้าวเสือกไม่ได้จัก แล้วเมื่อไหร่จะเต็มล่ะครับพี่วันนี้อุ้ยพอที่เห็นแล้วกูท้อ อือของเยี่ยมมาเป็นถุงโอ้โถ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 มีแต่คนลงทุนใช้ของแบรนด์ โอ้ยอันนี้มาแรงเลยสองถุง ขนมเปี๊ยะกูสู้ของลุงไม่ได้แล้วเขินเลย เฮ้ยชนไหมไม่ชน ขูดไหมไม่ขูดนี่ค่อยๆลูดไปอย่างปลอดภัยไม่มีเรื่องกันนะ เอ้ยนี่ตาถูกรางวัลนี่ไปแลกซื้อเครื่องดูดฝุ่นจิ๋วมาเนี่ยแหมไหนขอดูหน้าดูตาข้างในซิว่าเป็นยังไง ระบบดูดมันอยู่ตรงไหน จอมพี่ครับเล็กน้ำตกชามครับไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเรือเรือที่ไหนจะมาพายบนถนนแล้วหลอนเปล่าเองอะเอ๊ะเอ๊ะฮะกูคิดไปเองอะ เอ๊ะบ้านลูกค้านี่ตรงไปอีกสามกิโลครึ่งเลยอย่างนั้นเหรอเอ๊ะว่าแต่เมื่อกี้เห็นหน้ารถบรรทุกแวบๆแล้วมันยังไงต่อวะ ช่างเถอะไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนดีกว่า จะเอากูลงมึงก็ผูกดีๆ balance อย่างนี้ <laughs> กูว่าแล้วไข่กระแทกพื้น <laughs> อ่ะหลับ มึงว่าใช่ไหมใช่อะไรเหรอก็ก็นี่ไงแก๊งสามช่าไงหม่ำเท่งโหน่งอ่ะบ้ากูว่าไม่ใช่นี่ดูยังไงก็สามน้าจำหวดหน้าม่านเนี่ยตัวจริงๆไม่ใช่สลิงไม่ใช่ตัวแสดงแทนแน่นอนเฮ้ยสามน้านะเขายุ่งจะตายไอ้ไอ้เนี่ยเปล่าที่เขาเรียกกันไอ้ตัวก๊อปปี้โชว์อ่ะกูโตมากับโดราเอมอนกูมั่นใจมันไปเกี่ยวอะไรวะนะ ทำข้าวผัดให้ผัว กลัวว่าข้าวจะไม่สุกเลยจุดประกายด้วยการใส่น้ำมันเยอะนิดหน่อยปล่อยให้กูแก่ตายเหอะอย่าปล่อยให้กูตายเพราะไขมันอุดตันเลย ปี๊บจอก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 จงรองรับน้ำใจจากข้าไปซะเจ้าพวกมนุษย์หยุดเบียวแล้วช่วยเลี้ยวกลับมาให้เต็มแก้วทีเธอกดสามรอบแล้ว เดจาวู I just need to save before แล้วก็มาซิ่งเลนขวาแล้วขาแข็งแรงแล้วเกินมากเมื่อเพื่อนสนิทของคุณเลือกที่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดเราอารมณ์มันก็จะออกมาประมาณนี้แหละ โอ้ โอ้ มึงก็ <laughs> เอาเต็มที่เลยพี่ น้ำผึ้งผสมมะนาวหน่อยไหม พนักงานก็ทุ่มเทให้กูเหลือเกิน เอาวะ คนร้องไม่ท้อคนฟังก็ไม่ทิ้ง จริงๆแล้วอยากจะเตะรางวัลไอ้ตบรางวัลให้เหลือเกิน พากูมาประเดิมถูกร้านมากเลยมึงโต๊ะอื่นนี่เขาถึงกันสะดุ้งกันหมดแล้วมั้ง ลองเล่นแมวเขียววิ่ง
วิ่งว้าย
วะไว้ตตกหน้าต่างไปแล้วเออไปแล้ว
เหนื่อยกับเรียนภาคเพียรวิชา โอ้ยนี่ก็จะกลับบ้านแล้วจะยื้อกูไว้ทำไมโอ้ยไม่ต้องรักกูขนาดนั้นก็ได้เออ
แดนอ่าแดน แดนเปลี่ยนง่ายดิเว้ยคอยใช้มือกูใช้เบลนแดนเทคโนโลยีแดนแดน ลุงคือผู้สมัคร เอส เอฟ Plus ระดับ วี ไอ พี มีหรือที่จะไม่ได้ดูลุง plus แล้วคุณ plus หรือยัง
ดูทรงแล้วเดี๋ยวก็ได้ plus ไปกับน้ำหรอกลุง
จะไปฟิตเนสทำไมในเมื่อเรามีมอไซค์ให้ฟิตหมาเก่งมากเลยจ้ะโตโน่
กูนี่วางเลย
เวลาที่เรามีเพื่อนรวยมันก็จะขิงเราแบบนี้แหละ
เออพอมารับ กลับบ้านแล้วนะเว้ย มาแล้วบ๊ายบายทางนี้ครับทางนี้นี่ ไง ไม่ได้อยากจะโชว์หรอกแต่บ้านรวยเว้ย
จะแซนด์วิชประเทศไหนก็จริงใจเหมือนกันเน้นขายขนมปังไม่เน้นไส้ว่ะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบหล่อไม่เท่ากูนี่จอกว่ามึงอ่ะเออกูยอมละ เออไอโซนเครื่องปรุงเนี่ยมันอยู่ไหนวะ
ขับเหมือนมาตลาดเลยนะวันหลังก็เอาสิบล้อมาเลยนะลุง
เออรับทราบเดี๋ยววันหลังอะลุงขับมา
โอ้โหนับถือในสปิริตสู้ชีวิตจังเลยนะครับลุงสุดยอด
ไม่อยากจะบอกนะอันนี้ไม่อยากจะโชว์ลุงโดมาจากมอไซค์ที่มันจอดอยู่หน้าร้านข้าวอ่ะ
เอ้าขโมยนี่หว่า
เพื่อนเพื่อนเอ๋ย ทำไมมอไซค์ไฟฟ้ามึงเด่นจัง มึงต้องหยอดตังค์เพื่อมาโรงเรียนทุกเช้าเลยไหมเนี่ยโอ้โหสภาพ
มึงอย่าเอาไปทำลาบก็พอเผื่อเห็นหน่อไดโนเสาร์กูแล้วมีอารมณ์กูขับชนจริงๆนะเว้ยเครื่องแรงร้อยยี่สิบหกแรงม้ายี่สิบห้าแรงเมียเข็นเลยนะ
โอ้โหจ้า ประคองดีๆ
ทำอยู่
เออประคองดีๆ
มึงคิดว่าแถวนี้จะมีอู่ไหมวะ
มีอู่ไหมไม่รู้แต่มึงต้องพิจารณาดูน้ำหนักตัวเองแล้วล่ะอย่ามาว่ารถกู
ข้างบนมีเรียนแต่ข้างล่างมีเกรียนนั่งเล่นเกนชินสมองไม่สิงกับความรู้เพราะจิตใจนั้นอยู่กับตู้กาชาใช่ปะมึง
นี่เขามาได้แทงเข่าเลยเออแทงเข่าแล้วกอด
แนบฉีด
มันอาจจะเป็นพรหมลิขิต
ใช่แน่เลย
ยอมแล้วจ้ะ
อะไรของเขาเนี่ย
มันร่าเริงอะไรแค่กิ่งเดียววะ ลมพัดที่เดียวเหรอ น้ำท่วมมาทีซุปเปอร์คาร์กูนี่ลอยเป็นผักบุ้งเลย
เดี๋ยวครับพี่เบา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 เกรงใจซุปเปอร์คาร์ผมหน่อยครับพี่เบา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  โดนขึ้น
ซุปเปอร์คาร์ของแท้คาอยู่กับที่ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยมึง ไหนดูซิห้องน้ำที่นี่สะอาดดีไหมเออเฮ้ยตายสแกรนโอเพนนิ่ง เรื่องวุ่นๆของถุงเท้ามิกู บรรจุลมเพื่อทนต่อความอับชื้น ลงพื้นนี่มันจะบึ้มไหมเนี่ย และนี่ก็คือตำนานขอสเต็กสุกกลาง
ใช่เขาบอกว่า
จัดมาเจ๊
สเต็กนะ
มีเดียมแรเออ
สเต็กอันนั้นสองพันเจ็ด
อืม
บอกเอาสุกกลางก็ได้ค่ะได้ค่ะ
จัด
ว่าจะสุกกลางทำยังไงวะกูเลยจับข้างๆอะขึ้นแล้วเอาตรงกลางตรงตูดมาจี้ลงไปตรงไฟ
สุดเจ๊
จนแบบขาวสุกเลยนะ
อืม
ก็ไปให้เขาตรงนั้นก็รอบนี้เลือดเลยเขาก็ทิ้งซ่อมหน่อยกู
โอ้โห
ผู้จัดการอยู่ไหนผู้จัดการอยู่ไหนคอมเพลงคอมเพลงคอมเพลงผมขอคอมเพลงร้านคุณ
สุกกลางของแท้ เรียกผู้จัดการเลย
ไอ้เหี้ยจากฝรั่งกลายเป็นคน
มีอะไรครับ
อืม
จีน
ผู้จัดการมีอะไรครับ
อ่ะ
ลูกน้องคุณสั่งสุกกลางเอาทำไมอะพี่อะไร
เออสุกกลาง <laughs> สุกกลางไง
เจ้าของร้านก็ได้เลย
โอ้ย
สงสาร
ผมต้องขอโทษด้วยครับชิ้นนั้นก็เลยไม่คิดตังค์ก็ไปทำใหม่ย่างเขาใหม่
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เออไปห้องให้ฟังอีก
เอาจริงกูรำคาญ
โอ้อยู่ว่าบ่มีสี
หนวกหู
มันผีตั้งแต่พักแล้วล่ะ
ปิดหูขนาดนี้ไม่ต้องมาสะกิด
พูดงี้ก็เฮ้ยมันรำคาญอย่างนี้แหละ
แล้วจะร้องเพลงถามกูทำไม
เฮ้ย คนหวยก็บอกกันมา
ถ้าจะขนาดนี้
สิ
ไม่ไหวแล้วหูไปหมดแล้ว เชิญครับ เปิดให้ใครขอบคุณที่ใช้บริการครับเปิดให้ใครอะพี่แจ๊ค โอ้โห ทั้งผักกาดทั้งกะหล่ำเวลามันแถมพริกแล้วหน้าตาดูดีขึ้นนะไอ้ทิศใครคิดวะเนี่ยน่ารักอะ สาบานว่ามึงคือคาปิบาร่าแข็งแกร่งจังเลยว่ามึงอะ หากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์คือกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือนี่ก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นของผมได้สำหรับวันนี้มาที่ว่าเร็วก็ยังต้องแพ้ซุปเปอร์คาร์เพราะว่ากูลอยเป็นผักบุ้งเลยสวัสดีครับไว้เจอกันโอ้โห จะได้กลับบ้านไหมนะกูวันนี้